ซื่อกินไม่หมด ลูกรัก มีคำโบราณกล่าวไว้ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ลูกคงเคยได้ยินมาแล้ว คำนี้บอกให้เรารู้ว่าความซื่อ หรือความซื่อสัตย์นั้นกินใช้ไม่มีวันหมด ดีกว่าเงินทอง เงินทองกินไปใช้ไปก็หมดไป หมดไปเรื่อย แต่ความซื่อสัตย์กินไม่มีวันหมด คือถึงเงินทองไม่มีก็อาจจะใช้ความซื่อสัตย์ไปขอหยิบขอยืมคนอื่นได้ คนที่ยืมเขาก็เต็มใจ เพราะเราซื่อสัตย์ต่อเขา ไม่คิดคดโกงเขา แต่ถ้าเราไม่ซื่อต่อเขา คดโกงเขา เขาก็ให้เพียงครั้งเดียว ตัวเองก็จะลำบากไปตลอด คนเราอยู่กับใครทำงานกับใคร ก็น่าที่จะซื่อสัตย์ต่อเขา ต่องานที่ทำต่อคำที่พูดของตนเอง อันความซื่อสัตย์นั้นก็คือความจริงใจ ปากกับใจตรงกัน คำพูดกับการกระทำตรงกัน ไม่คดในข้องอในกระดูก ความซื่อนี้เป็นอมตะกินไม่หมด กินได้ตลอดไป เพราะคนอื่นเขาไว้ใจ ลูกควรจะมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์ซื่อตรง ตรงไปตรงมา ทำอะไรก็ยึดความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง แม้ว่าจะได้ผลประโยชน์ตอบแทนน้อย ก็อย่าทิ้งความดีข้อนี้ ใครจะเห็นว่าการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นโดยเฉพาะนายจ้าง หรือราชการได้ เป็นความฉลาดก็ช่างเขา ใครเขาจะหาว่าเราโง่เซ่ออย่างไร ก็อย่าไปคิดมาก เราอย่าไปคิดอย่างเขา เพราะหากเราไม่ซื่อสัตย์ไปทำผิดอะไรเข้า เมื่อถูกจับได้ขึ้นมา คนที่ว่าเราโง่ คนที่ยุแย่ให้เราทำผิด เขาไม่มาช่วยเราหรอก เราจะต้องรับโทษรับผิดไปตามลำพัง ถ้าทำงานด้วยความซื่อสัตย์ในเบื้องต้น เราอาจจะลำบาก แต่ก็สบายใจ ในภายหลังเราก็ไม่ต้องได้รับทุกโทษอะไรตลอดไป